เอ่อสวัสดีนะครับ วันนี้เราบรรยากาศมันจะแตกต่างกันนิดนึงเดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูทุเรียนที่ใช้ระบบน้ำสมาร์ทฟาร์มแบบน้ำน้อยเนาะนะครับหลายๆคนติดใจสงสัยว่าน้ำน้อยๆอย่างเงี้ย มันทำให้ทุเรียนเจริญเติบโตดีไหมนะครับพอดีวันนี้ ก็ต้องยังอยู่ในรถเพราะว่าลงรถไม่ได้เลย มีไอ้หมิงลูกชายตามมาลงรถปั๊บมันมันมันไม่ปล่อยเลย นะครับก็การเติบโตโอเคนะเพื่อนนะอ่า สามปีสิบเอ็ดเดือนนะครับปลูกระยะเจ็ดคูณเจ็ดอันนี้คือแถวริมเนาะแล้วก็แพนไปข้างกล้องนี่ หนึ่งร้อยหกสิบต้นในแปลงนี้นะครับเดี๋ยวเราขับรถดูกัน นะครับ ขับรถดูกันเพราะว่าผมมีลูกชายมาอย่างที่บอก พอดีแม่เขา เอ่อติดภารกิจนะครับก็ แต่ก็อยากจะ ถ่ายคลิปลงให้เพื่อนๆดูนะครับแปลงนี้ค่าไฟ เป็นสมาร์ทฟาร์มนะครับใช้น้ำน้อยนะครับอยากจะมาถ่ายให้ดูเนี่ยเพื่อจะได้รู้ว่าระบบน้ำที่ผมแนะนำเนี่ยเดี๋ยวผมติดตั้งให้ลูกค้าทั่วประเทศเนี่ยมันมีมันประมาณนี้เนาะ ค่าไฟเปิดปั๊มแบบที่จะจบนะตอนนี้มันเปิดผ่านรีโมทคอนโทรลก็ตั้งเวลาปิดไว้ยี่สิบนาทีนะครับเพราะว่าช่วงนี้อยู่ในช่วงระยะดอก ดอกหอมแล้วนะครับ มีดอกต้นแหละ แต่เสียดายที่ผมลงไปไม่ได้ลงปั๊บไอ้ลูกชายตามเลย ดูนะครับเนี่ย นะครับอ่ะ เราดูบรรยากาศภาพรวมกันละกันนะครับเอ่อเดี๋ยวผมจะตัดค่าไฟมาลงให้ดูนะครับของ ของเดือนล่าสุดก็คือหนึ่งร้อยสี่สิบสองบาทนะครับแปลงนี้ตั้งแต่ปลูก จนถึงสี่ปีเนี่ยให้น้ำค่าไฟไม่เคยเกินเดือนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเลยนะครับ ยิ่งโตยิ่งใช้น้ำน้อยทุเรียนผมแปลกมาก อ่ะ เอ่อสามปีสิบเอ็ดเดือนนะครับยังไม่เข้าสี่ปีเนาะนี่ดอก อยู่เนาะ ก็ดูกันแบบนี้หน่อยนึงนะครับเพราะว่า เอ่อ นี่ มันไม่ยอมให้ไปไหนเลย <laughs> ไม่รู้เป็นอะไรปกติอะถ้ามากับเขาอะก็ยังทิ้งไว้ในรถแล้วลงไปทำนู่นทำนี่ข้างๆรถได้แต่วันนี้ไม่ยอมเลยไม่รู้เป็นไรเอาแบบนี้แล้วกันเนาะ อืมประมาณนี้นะครับ สามปีสิบเอ็ดเดือนเนาะ เอ่อคลิปนี้จะบอกอะไรครับจะบอกว่าระบบน้ำที่ผมติดตั้งไปทั่วประเทศเนี่ยนะครับแล้วก็แนะนำให้ทุกๆคนใช้เนี่ยมันจะแก้ปัญหาเรื่อง ลานิญาเอลนิโยนะครับก็คือฝนติดต่อกัน สามสี่ ปีแล้วก็แล้งติดต่อกัน สามสี่ ปีมันจะดีในช่วงแล้งอะครับเพราะว่ามันใช้น้ำน้อยนะครับถ้าคนอื่นในพื้นที่น้ำเริ่มหมดเริ่มหาน้ำอะแปลงของผมก็ยังยังยังเยอะอยู่น้ำยังเพียบอยู่เพราะว่า ค่าไฟมันสะท้อนเรื่องการเปิดปั๊มอะ แล้วดอกก็ พึบนะครับเนี่ยข้างในต้นดอก เนาะประมาณนี้อ่ะ เพื่อนก็จะงงกันนิดนึงเพราะว่าอยู่บนรถอะเนี่ยก็เราวิ่งแถวแถวอื่นเราก็วิ่งอย่างเงี้ยแต่อันนี้อยู่แถวริมเนาะ นี่ประมาณนี้เนาะ ที่ต้นซ่อมนะครับ เนี่ยตอนนี้ให้น้ำอยู่ด้วยเพื่อนๆ ตอนนี้ให้น้ำอยู่ด้วยนะครับวงน้ำก็จะออกมาประมาณตรงนี้ตรงตรงนี้นี่ตรงนี้ตรงนี้เห็นไหม นะครับเปิดน้ำที่เดียวจบเลยนะปั๊มสามแรงนะครับแปลงนี้ไฟสองร้อยยี่สิบ โอเคประมาณนี้แหละนะครับ ก็ระมัดระวังกันอยู่ในอยู่ตอนนี้อยู่ในช่วงระยะถ้าเป็นภาษาทุเรียนก็คือดอกหอมใกล้บานนะครับต้องการน้ำน้อยนะครับผมให้อยู่ยี่สิบนาทีนะครับเพราะว่าความชื้นเมื่อคืนเนี่ยค่อนข้างเยอะด้วยเดี๋ยวมันจะมีปัญหาหางแย้ติดไม่ค่อยดีเนาะถ้าเราให้น้ำในปริมาณปริมาณมาก นี่ อ่ะโอเคประมาณนี้แหละนะครับ เอ่อเพื่อนพอมองออกเนาะการเจริญเติบโตดีนะครับ เอ่อนี่ระยะชิดนะเจ็ดคูณเจ็ดนะครับการเจริญเติบโตดีนะครับทำดอกดี ใช้น้ำน้อยนะครับแบบนี้คือสุดยอดระบบน้ำแล้วเนาะนะครับใครสนใจปรับปรุงหรือแก้ไขระบบน้ำของแปลงตัวเองอ่ะเพื่อนๆก็ทักมา ได้ทุกช่องทางนะครับที่ผมทิ้งไว้หรือโทรก็เบอร์โทรมีแต่พูดมากไม่ได้นะเบอร์โทรราคาการทำงานอย่างเงี้ย TikTok แบนหมด อ่ะ อึ๊บ นี่นะครับ ประมาณนี้ เนี่ยแล้วผมก็ ทำงานประมาณเนี้ยผมบูปีนี้ผมมีทุเรียนที่เอาผลผลิตได้อยู่ สามร้อยต้นนะครับก็ทำเองคนเดียวเนี่ยนะครับก็แบบเนี้ย ใช้ทุกแปลงใช้สมาร์ทฟาร์มในการจัดการหมดแล้วเราเข้ามาดูแล นะครับ เข้าเกือบทุกวันอะเข้ามาเนี่ยก็ขับรถดูแบบนี้ครับประมาณนี้แต่วันนี้เข้ามา ดอกอยู่ในเนาะนะครับ แต่วันนี้มี <laughs> ไม่เข้าใจเหมือนกัน มันพี่เลนครับไอ้ตัวเนี้ย <coughs> ตัวนี้มีลูกชายมาด้วย ในใบออกติดเหลืองหน่อยๆนะครับโอเคประมาณนี้นะครับเอามาฝากกันก็ใครสนใจงานระบบน้ำก็ทักมาสอบถามได้นะครับประสิทธิภาพสูงยิ่งเพื่อนนะครับและมีความจำเป็นเนาะเพราะปีนี้น่าจะเป็นปีที่น้ำแล้งปีแรกแล้วเดี๋ยวก็จะแล้งติดต่อไปอีกหลายปีนะครับใครที่ใช้ระบบน้ำเดิมๆใช้น้ำปริมาณมากก็มีความสุ่มเสี่ยงนะครับแต่ถ้าใครใช้ระบบน้ำแบบของต้นสมภพเนี่ยแปลงนี้ร้อยสี่สิบสองบาทนะครับเดี๋ยวจะตัด บิลค่าไฟมาให้ดูในบิลค่าไฟจะมีที่อยู่ที่ตั้งแปลงนี้มีชื่อแม่ผมนะครับเป็นเป็นเรื่องจริงนะครับผมไม่เคยโกหกผมถือศีลถือศีลห้าใครอยากได้ข้อมูลแบบลึกๆช่องแดงมีหรือทักส่วนตัวมาได้นะครับมีบิลเก็บให้ดูตลอดแต่เป็นบิลออนไลน์เอ่อเป็นบิลอิเล็กทรอนิกส์เนาะจ่ายจ่ายผ่านแอปอาคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีนะครับ